Happy birthday to you.
ของขวัญเกิด
ฉันมีเพียงพรวิไล ส่วนลึกจากใจฉันนั้น ปรารถนาดี ที่สำคัญฉันขอให้เธอ เท วา โปรดประทานสุขแก่เธอเสมอ พอใจเลิกเลอวันใดไม่เจอ ขอเธอจงลา ขอความ ดังบุพาแก้มไป หากจะมีผู้ไป ให้มันไปไป เป็นเขาลี ของวันวันเกิดยิ่งใหญ่ คือรักจากใจ ฉันนี้ ซึ่งมีทั้งรักและทั้งภักดี มอบไว้แก่เขา เสียงเพลงอวยพรให้ปลื้ม ฟังแล้วอย่าลืมเสียเรา ส่งใจความดี ให้มีเหมือนเราอยู่แค่เท้า
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy
Happy birthday to you.
อ่า
ให้โชคดี
อ่าขอ เชิญเลยครับ
อ่าขอ
เองเลยนะ
ขอให้ขอให้โชคดีนะครับ
อ่าอ่าขอขอเชิญพี่หนูช่วยเป็นตัวแทนก่อนผู้ใหญ่ อวยพรหน่อย
ตายว่าเป็นแก่
แก่ ใจเลยถ่ายไม่ทันเลย
แก่แล้ว
พี่หนูไม่พูดไม่ออกเลย เลยเลยเลย
แก่ไปเลยมาบอกแก่แล้ว
เนื่องในวันเกิดของน้องฟ้านะคะพี่ก็ขออวยพรให้น้องฟ้ามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงอยากนึกอยากจะได้สิ่งใดก็ขอให้สม
ต่อไป
สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ข ให้สวยๆตลอดไป
เอาพี่จ๋าพี่
Happy birthday to you
พี่จ๋าเลย
พี่จ๋าพี่จ๋า
จ๋าแล้วพี่จ๋า
จานหน่อย
พี่จาเลย
เอาผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่ไว้พรให้ครับ
ร้องเพลง
ไม่เป็นไร
ร้องเพลงไม่เป็น
เอาถือไมค์ใกล้ๆหน่อยพี่จ๋าถือไมค์ใกล้ๆหน่อย เวลาเวลาพี่จ๋าพูดพี่จ๋าก็อย่างนี้เลยนะ คุยโทษครับโทษครับ